ลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝากได้ฝากเงินไว้กับธนาคารผู้รับฝากเป็นบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์เป็นเงินจำนวน 100,000 บาท โดยมีข้อตกลงว่าลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝากจะถอนเงินฝากเมื่อใดก็ได้ โดยต้องนำสมุดบัญชีเงินฝากมาแสดง ต่อธนาคารผู้รับฝากลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝากทำการฝากและถอนเงินหลายครั้ง โดยครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2514 มียอดเงินคงเหลืออยู่ในบัญชี 60,000 กว่าบาท โดยลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝากมิได้ถอนเงินออกจากบัญชีทั้งหมด และมิได้ทำการปิดบัญชีฝากอีกด้วย ต่อมาในปี 2529 ลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝากได้ขอถอนเงินฝากคืนจากธนาคารผู้รับฝาก แต่ธนาคารผู้รับฝากปฏิเสธคืนเงินที่ฝาก โดยอ้างว่าบัญชีของลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝากได้ถูกถอนไปจนหมดแล้ว โดยไม่ทราบสาเหตุและไม่ปรากฏว่ารายการของสมุดเงินฝากของลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝากมีรายการถอนเงินที่ฝากไว้กับธนาคารผู้รับฝากแต่อย่างใด แต่เมื่อลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝากติดต่อเพื่อขอถอนเงินกับธนาคารผู้รับฝากแต่ได้รับแจ้งว่าลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝาก ได้ถอนเงินจากบัญชีของลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝากไปหมดแล้ว ธนาคารผู้รับฝากได้ปิดบัญชีเงินฝากของลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝากด้วย ดังนั้นการที่ลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝากขอถอนเงินฝากจากบัญชีของลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝากแล้ว แต่ธนาคารผู้รับฝากไม่ยอมจ่ายเงินคืนให้แก่ลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝาก โดยอ้างว่าบัญชีของลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝากนั้น ได้ปิดได้ถอนเงินไปจากบัญชีเงินฝากหมดแล้ว และได้ปิดบัญชีแล้วนั้น ย่อมเป็นการผิดสัญญาฝากทรัพย์ ซึ่งไม่มีกำหนดอายุความไว้โดยเฉพาะ จึงต้องใช้อายุความทั่วไป 10 ปีตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 193/30 เมื่อลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝากเงินได้ขอถอนเงินฝากในปี 2529 นับถึงวันที่ลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝากฟ้องเป็นคดีนี้ยังไม่ถึง 10 ปี คดีของลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝากจึงไม่ขาดอายุความคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5861/2537 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท. ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณครับ